อย่าลืมศึกษาธรรมะเนาะ ถ้าเราศึกษาธรรมะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราตลอด รวมถึงเวลาที่เราเจอปัญหาอุปสรรค เราก็จะมีธรรมะนี่แหละเป็นที่พึ่งนะ คราวนี้ต้นชั่วโมง เช่นเคยเนาะ ของหลวงพี่เนี่ยต้นชั่วโมงก็จะมีนิทานธรรมะสำหรับเด็กๆเนาะ ตอนนี้ลูกหลานใครเนาะที่อยู่ที่บ้านแล้วก็กำลัง ฟังออนไลน์อยู่ก็สามารถตามมาที่หน้าจอก่อนได้ วันนี้หลวงพี่มีธรรมะที่เป็นนิทาน สนุกๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ดูภาพนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ กาลครั้งหนึ่งเนี่ยนานมาแล้ว กลางป่าเนี่ย มีต้นไม้สองต้นคู่กันเลย ต้นทางซ้ายแล้วก็ต้นทางขวา เห็นสองต้นเนี้ย ต่างกันนะ รูปร่างก็ต่างกันใช่ไหม มาลองทายซิว่า ต้นทางขวาและก็ต้นทางซ้ายเนี่ยคือต้นอะไร เอาต้นทางขวาก่อน นี่ต้นอะไรเอ่ย <laughs> ในนิทานเขาเรียกว่าต้นฟิกเนี่ย ต้นฟิก หลวงพี่ก็ไปลองดูคำแปล อ๋อ มันคือต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อนะ ต้นมะเดื่อเนี่ยโห รูปร่าง สูงนะ ใบดก สวยงามเลย อีกต้นหนึ่งทางซ้าย นี่มีผลสีเหลืองๆ คุณไม่เอ่ย ไม่ <laughs> รู้ด้วยล่ะ ต้นมะม่วง โอ้ มองไกลๆยังเห็นเนาะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่ก็ ต้นเล็กกว่าต้นมะเดื่อ แต่ถ้าว่าสองต้นนี้ก็ต่างกันเลยนะ นอกจากรูปร่างภายนอกต่างแล้วเนี่ย นิสัยต้นไม้ก็ต่างด้วย ที่ต่างว่าต้นไม้นี่มีชีวิต มีนิสัยเนาะ เจ้าต้นมะม่วงเนี่ย โอ้โห ที่ต้นเนี่ยมีพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมาอาศัยอยู่เต็มเลย เป็นต้นมะม่วงใจดีนะ เวลานกมาทำรังก็ยินดีนะ ร้องเพลงไปกับนกด้วย หรือมีชาวบ้านเนี่ยเดินทางผ่านมา ก็เชื้อเชิญให้มานั่งพักที่ใต้ต้นไม้ โดยให้ร่มเงากับคนเดินทางเนาะ ได้นั่งพัก ได้นอนหลับ พอมีแรงก็เดินทางต่อไป นี่คือลักษณะของเจ้าต้นมะม่วง หรือบางทีเนี่ย โอ้โห มีลมแรงพัดมานะ ตัวเองก็พยายามต่อสู้กับลม เพราะว่า มีสัตว์ต่างๆเนี่ย อาศัยอยู่บนต้นไม้ตัวเองอยู่เนาะ อีกต้นหนึ่งต้นอะไรเอ่ย ต้นมะเดื่อนี่ผลสีม่วงๆนะ มันเป็นยังไงเนาะ <laughs> ผลสีม่วงๆนะ ต้นมะเดื่อเนี่ยไม่มีสัตว์ป่ามาอาศัยเลย เพราะว่าต้นมะเดื่อเนี่ยมีความภูมิใจในความสวยงามของตนเอง นี่เซ็ตผมนะ เซ็ตใบไม้นะ ทั้งสูง ทั้งใบไม้ดกเขียวเลย สวยงามเนี่ยภูมิใจมาก จึงไม่อยากให้สัตว์ต่างๆเนี่ยมาอาศัย นี่ลักษณะของต้นมะเดื่อนะแถมยัง <laughs> ชอบไปแขวะใส่ต้นมะม่วงว่าต้นมะม่วงเนี่ยเตี้ยกว่าใบก็น้อยกว่าไม่สวยเหมือนเราเลยนะชอบไปแขวะอยู่เป็นประจำเนาะ นี่ลักษณะของต้นมะเดื่อหรือมีนกจะมาเกาะเนี่ยก็ไล่นะ หรือมีคนจะมานอนใต้ต้นไม้ก็เอาใบไม้แห้งเนี่ยโปรยไล่เอาไปลุกลุกลุกมานอนตรงนี้ได้ไงข้าไม่อนุญาตคนก็รีบหนีไปนะต้นไม้ไม่อนุญาตให้นอนเนาะก็ไล่คนไปเนี่ยโห เจ้าสายลม สายลมก็มาหาต้นมะเดื่อนะถามต้นมะเดื่อ นี่เจ้าต้นมะเดื่อ ร่มเงาที่เกิดจากต้นไม้เนี่ยมันก็ มีอยู่ทุกต้นเนาะแล้วเจ้าจะไปหวงทำไมล่ะ ต้นมะเดื่อก็บอกกับสายลมว่านี่เจ้าอย่ามายุ่งกับข้าเลย ข้าไม่อยากให้ใครมาอาศัยอยู่ที่โคนต้นของข้า นี่เพราะว่าต้นข้าเนี่ยมันต้นไม้ที่สวยงาม นะพอพูดเสร็จเนี่ยไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะมีนกจะมาเกาะ มีนกจะมาเกาะที่ต้นมะเดื่อนะต้นมะเดื่อก็ไม่ยอมนี่เจ้าพวกนกอย่ามาเกาะนะ นู่นไปเกาะไกลๆนู่นไปเกาะที่ต้นมะม่วงนู่น นี่ไล่นกไปนะแล้วก็หันไป พูดกับต้นมะม่วงนะบอกว่าเนี่ยต้นมะม่วงนะไปเกาะเลยเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยเพราะว่าต้นมะม่วงเนี่ย รูปร่างเนี่ยไม่สวยงามเท่าข้าหรอกพูดเสร็จเนาะ สายลมก็บอกว่าอ้าวทำไม ต้นมะเดื่อพูดอย่างนี้ล่ะพูดไม่ไพเราะเลย นะฝ่ายต้นมะม่วงก็บอกสายลมไม่เป็นไรหรอก เราไม่รู้สึกอะไรเลย ท่านไม่ต้องไปกังวลแทนเราหรอก นะก็พูดไปอย่างนั้นนะตอบกลับไป วันเวลาผ่านไปทั้งสองต้นก็ยังเหมือนเดิมนะ ต้นมะเดื่อก็เป็นต้นที่ หวงตนเอง ส่วนต้นมะม่วงเนี่ยเป็นต้นที่ มีน้ำใจนะมีน้ำใจตลอดเลยนะทำให้บรรดานกต่างๆเนี่ยก็มาอาศัยนะกินผลมะม่วงอะไรต่างๆฝ่ายต้นมะเดื่อเนี่ย นกเกาะสักตัวหนึ่งไม่ได้ก็ไล่ตลอดเวลา วันหนึ่งเนี่ยมีฝูงผึ้งบินมาเนาะ มาพร้อมกับราชินีผึ้ง เพื่อที่จะ หาที่ทำรัง ฝูงผึ้งบินมาที่ต้นมะเดื่อเห็นต้นมะเดื่อเนี่ยสูง มีร่มเงาก็เลยคิดว่า เนี่ยพวกเราเดี๋ยวเราจะทำรังที่ต้นมะเดื่อกันนะ พอต้นมะเดื่อได้ยินเท่านั้นแหละก็บอกว่าฮะใครอนุญาตทำรังไม่ได้ไม่ได้ห้ามมาทำรังที่นี่ เนี่ยเดี๋ยวพวกเจ้ามาทำรังที่ตัวข้านะเดี๋ยวน้ำผึ้งก็ไหลเปิดตัวข้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แล้วพวกเจ้าเนี่ยมีเสียงดังหึงๆตลอดเลย ชีวิตข้าคงไม่สงบสุขนะพอพูดเสร็จเนาะ ราชินีผึ้งก็โหหน้าเสียเลยเจอไล่อย่างนี้เนาะ ฝ่ายต้นมะม่วงพอได้ยินเสียงต้นมะเดื่อ ขับไล่เนี่ยพวกฝูงผึ้งก็พูดกับต้นมะเดื่อว่า นี่ต้นมะเดื่อ ฝูงผึ้งเนี่ยจำเป็นต่อธรรมชาตินะ เพราะว่าฝูงผึ้งเนี่ยช่วยทำให้ธรรมชาติเนี่ยมีความสมดุล เจ้าอนุญาตให้ฝูงผึ้งเนี่ยทำรังที่ตัวเจ้าเธอ ต้นมะเดื่อก็ไม่ยอมนะ นี่ถ้าเกิดมีประโยชน์อย่างนั้นเนี่ยก็ให้ฝูงผึ้งเนี่ยไปทำรังที่ ตัวเจ้าสิเจ้าต้นมะม่วง พอพูดเสร็จต้นมะม่วงก็เลย งั้นขอเชิญผึ้งทุกตัวนะ มาทำรังที่ต้นของเราได้เลยอนุญาตเนาะต้นมะม่วงอนุญาตแล้ว ฝูงผึ้งก็เลยได้สร้างรังที่ต้นมะม่วงแทนเนาะ ตอนแรกจะไปที่ต้นมะเดื่อไม่อนุญาต มาอยู่ที่ต้นมะม่วงแล้ว ก็สร้างรังใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มสะสมน้ำผึ้ง ว่าเวลาผ่านไปนะตอนนี้ต้นมะม่วงนี่มีหลายตัวแล้วนะ ทั้งนกทั้งผึ้งทั้งผีเสื้อมาอยู่เต็มเลย มีน้ำใจมาก วันหนึ่งนะวันหนึ่งเนี่ย มีช่างไม้สองคน มาแล้ว มีช่างไม้สองคนเดินเข้ามาในป่า เพื่อหาอะไรเอ่ย <laughs> ก็หาไม้นี่แหละ จะเอาไปสร้างบ้าน เดินเดินมาเจอต้นอะไรก่อน ยังไม่เจอมะเดื่อเจอมะม่วงก่อนอยู่ใกล้นะ ช่างไม้สองคนเห็น นี่แหละต้นไม้ที่จะไปทำบ้านของเรา ขนาดกำลังพอดีเลย พอพูดเสร็จเนาะชายคนแรกก็เดินเข้ามาใกล้ๆต้นมะม่วง แต่ถ้าว่าสายตาก็มองขึ้นไปข้างบน เห็นอะไรเอ่ย เห็นรังผึ้ง ชายคนนี้ก็บอกโอ้แย่แล้ว ถ้าเกิดเราไปตัดต้นมะม่วงเนี่ย เราก็จะโดนพวกฝูงผึ้งเนี่ยรุมต่อยแน่เลย ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนต้นดีกว่า <laughs> เปลี่ยนต้นก็กลับไปที่ต้นมะเดื่อแทนนะโห ต้นสวยกว่าต้นเมื่อกี้อีก งั้นเราเอาต้นมะเดื่อนี้แหละเอาไปสร้างบ้านของเรา พูดเสร็จนะไม่ทันขาดคำก็ลงมือนะ เอาขวานสับเลยนะชัวชัวโหต้นมะเดื่อเจ็บมากเลย อย่ามาทำเราอย่ามาทำเราอย่ามาตัดตัวเรานะ เราไม่อนุญาตเราไม่อนุญาต พูดไม่อนุญาตไปตัวเองก็เจ็บนะ ตัวเองก็เจ็บ แย่แล้วทำยังไงล่ะคราวนี้ ต้นมะเดื่อจะรอดหรือไม่รอดเอ่ยลองทายสิ ใครว่ารอดใครว่าไม่รอดแต่ก่อนจะรู้ว่ารอดไม่รอด แวะฟังเพลงนี้ก่อน